บม,ม่หมมมเหมือนยันเกาะแฮมบี้ัมบี้ตื่นเต้นากที่ปัสสาไซนี่ไปปากซองโอเควันเนี้ย ิงกะเต๋จะพาอ,อติไปเที่ยวหนาฝนขังแหลกจะเป็นจังไดไปเบิงกันเลยแน่นอนสิ่งที่จะได้เห็นหลังจากฝนเศร้านันก็คือหมอกหมอกลงแบบนี้เบิดหมึกเลยเตครับเดินดีเด้อโอเคเข้ามาเที่ยวปากทรงระว่างที่เดินทางจากในเมืองไปฝนตกตลอดทางเลยนี่แหละเที่ยวโดยบริว่างแผนของแท้ทงแล้วเจ้าตัดเงืองเขาก็จะแะกินของเส็บๆสบก่อนจึงมีแห่อตีนน่สั่ง นันนี่บูกว่ากินปินหรือบอแต่ขอสั่งไหก่อนก็ กินข่าแล้วตอนนี้คือฝนเซาตกพิงอตีเตวกเ่อจะมาถ่ายหูหลินจักน้อยเก็บภาพเนอเดี๋ยวมาท,าทั้งทีนานนานอตีบอท่านหอไสได้ค้องลินกเก้าเพื่อนแล้วบอนี่ก็คือคือกันก็อยู่เพื่อ,อ,อ,อนจะทะเลจะมีแล้วอันหนึง่งบอของข็งเป็นเพลเออเป็นเพลก็ซื้อ,มอไม่น้ปะไปต่อกันยาวๆอตีนี่รับตลอดทางเลยบระนจใจระวังมะเทียวหรือมานอด เฮาขับรถมาเรื่อยๆก็มาเจอหานกาเฟ่านหนึ JI, ่งซอวาหานกาเฟไฮเลนด์ลงรถมาอติถามหาไอศครีมก่อนเลยไอศครีมเฟย์ยิ้มใส่ก็กินอยู่นี่หรอกนี่นะอติคลลา เอาล่ะมาสูตรอากาศเย็นๆยกาแฟหอมๆไปพร้อมกันเด้อ โอเคทุกคนเขาก็จะมาต่อกันทีตาดฝานซึ่งที่แหลกเขากายตาดมา,าหานกาเฟาเลยแต่เห็นคนมาเที่ยวตาดนิร้ายเขาเลยอยากแวะวิวน้ำตกงามแห้งแท้ไม่ขี่สลิงน้ำแต่ว่าพวกห้องวดีคขีพอไก่จะคำแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งวิวอยู่นี่กันเลย <บ>แม่แม่ทนี้ไม่เงยังเกาะทมนีไม่งยังเกาะามดีแม่ครับพีอาจริงๆปากซองบอลเที่ยวหลายแถมบรรยากาศดีอีกบกแปลกเลยที่ว่าคนมาเที่ยวอยู่บอลหน,นีหลายซึ่งฟผงข้าบปผิพิวางเลยที่เปิดใจมาลองเที่ยวอยู่ทีนี้